นี่เราเดินมาดูตลาดของคนเนปาลนะครับ นี่ผมแวะจากเมืองกบิลพัสกลับมา ใจกลางของวงเวียนอันนี้ก็เป็นรูปพระพุทธรูปนะครับ เขาจะสร้างพระพุทธรูปเอาไว้ตลอดนะฮะอันนี้ที่นี่ แล้วเราก็จะไปดูที่ว่ามีอะไรบ้าง ตลาดก็เหมือนตลาดคนอินเดียฮะมีเนื่นมีนี่มี อะไรต่อมีอะไรนี่เรามาดู โอ้มีคาราบาวด้วย มีผลไม้นะครับ อันนี้เป็นร้านขาย ร้านขาย
9 บาท 9 อัน
ของชำอ๋อมีวิสกี้ด้วยครับ มีวิสกี้ด้วย แล้วก็มีหลากหลายฮะหลายอย่างอ๋ออันนี้มี lemon squash กินได้เปล่าวะ ไข่ที่นี่สีเหลืองสี ไข่ที่นี่สีไข่ไก่ แล้วก็มีคาราบาว อ๋อ มีวิสกี้ แมคโดนัลล์อะไรเนี่ย Golden Grape โอ้คนเนปาลเขากินเหล้ามากกว่าคนอินเดีย วอดก้านะครับ เป็นวอดก้าทั้งหมดเลยสีใสๆ แม่ร้านนี้ขายเยอะฮะ มี Mountain Dew มีเป๊ปซี่ แล้วเรามาดูมีส้มฮะส้มเยอะแยะเลยส้มแล้วก็ กล้วย ส้มกล้วย
ส้มเช้ง
ส้มเช้ง
แล้วใช่ปะ
เยอะแยะไปหมดเลย